อ่ะน้องซินเลือกอะไรอยู่โลก โคโรมิ โอ้วันนี้น้องซินมาเลือกขนมอีกแล้ว ไหนมีอะไรออกใหม่มั่งลูก
เบเบ
นี่มี Care Bear ออกใหม่นี่
แล้วก็ลูกอมชิป
โอ้จุบปะจุบ นี่เป็นเข็มกลัดด้วยนะ
แล้วก็อันนี้
เออ อันนี้เป็นเข็มกลัดมีสามอัน
อันนี้ผง อันนี้ผง แต่อันนี้ผง
มีขนมอยู่ทั้งอัน โอ้อันนี้มันเป็นผง ไหนดูสิ
ขยะดูสิ
Popping Candy นี่
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
นี่เป็นสติกเกอร์ด้วยลูกอันเนี้ย เนี่ยข้างหน้าแกะเป็นสติกเกอร์แปะได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ละซองเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาลอกแปะสติกเกอร์ได้
มามา
อ่ะมีอะไรอีกออกใหม่อะไรออกใหม่บ้าง
อันนี้ ขอดูก่อนนะว่าอะไร
นี่ อันนี้เป็นจุ๊บปะจุ๊บสะสมคิตตี้นี่ อ๋ออันนี้แถมกระเป๋า มันแถมกระเป๋าด้วยนี่ เป็นถุงผ้าสะสม อ่ะ นี่ไงน้องซีนขนมออกใหม่เพียบเลย
นี่นี่นี่อันนี้
นี่นี่นี่อันนี้ออกใหม่เป็นตัว อู้เป็นตัวปั๊ม เห็นไหม นี่มันเป็นตัวปั๊มนี่ ขนม
แค่แบบนี้ก็ออกใหม่ใหม่ใหม่แล้วก็เทป
ใช่เนี่ยเป็นสกอตเทป Care Bear โปเกมอนนะมะนี่ไงโอริโอโปเกมอน นี่ เป็นโปเกมอนเห็นไหม <laughs> นี่อันนี้โอริโอซันตาคลอสอ่ะ
มันเลยชิ้นมากเลยแล้ว
โอ้เต็มเลย ขนมเพียบเลย น้องซินเลือกถูกไหมนะน้องซินเลือกถูกไหม อันนี้ออกใหม่เหรอ เป็นอะไรลูกไหนดูสิ เป็นอะไร
สติกเกอร์เล็บ
อ๋อ สติกเกอร์ตกแต่งเล็บ โอ้โอ้อันไหนอันนั้นขนมอะไรคะ
ขนมขายของละมั้ง
ดูสิ ไหน อ๋อ นี่ อันนี้ป้าบอกว่ามันต่อเป็นบ้านนี่ เป็นคาเฟ่ มันต่อเป็นบ้านได้ด้วย
ขนม
เออ เป็นขนมแล้วก็ต่อเป็นบ้าน เออ ไหนดูซิ มีเยลลี่อะไรมั่ง เยลลี่ อู้ อันนี้รสอะไร
อันนี้ออกใหม่ อันนี้ออกใหม่
รสเลมอน อันนี้รสองุ่น อันนี้รสแอปเปิลนี่รสแตงโม โอ้โห สี่รสเลย ไหนไปดูขนมออกใหม่สิ เพียบเลย นี่ขนม Care Bear เพียบเลย โอ้โห เต็มเลย ว้าวลมแล้วลมแล้ว ไหนมามาดูสิ นี่ รับบรรทัดไม้บรรทัดแม่เหล็ก โอ้นี่แถมไม้บรรทัดแม่เหล็ก อันนี้แถมอะไร คลิปหนีบกระดาษ โอ้เพียบเลย
อันนี้ก็แถมสิบ
อุ้ยมีกาโตะออกใหม่ไปดูสิ กาโตะออกใหม่ อ่ะป้าป้าบอกมีกาโตะออกใหม่ มีรสอะไรมั่งเนี่ยลูก อันนี้มีโคลา โคลามะนาว แดงมะนาว แล้วก็นมชมพู เดินไหน
แดงมะนาว
โอเคเอาป่ะ
นี่ไงรวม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 ไปเลยค่ะ
อืม อ๋อรวมไปเลย ไหนอ่ะ